สวัสดีเจ้า พระเจ้านางสมพรกันทมีเจ้าเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนจักสานปลาสักไก่เจ้า วิสาหกิจชุมชนของเราก็เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเนาะมาทำไม้กวาดดอกหญ้าก่อนนะเจ้าปีแรก เดี๋ยวนี้ตั้งราชภัฏเปิดก็มีโครงการของออมสินเนาะ เปิดก็มาสนับสนุนตัวเจ้า ก็เข้ามาเพิ่มสินค้าในร้านเฮาแล้วก็ การเฮียนหู้ตั้งออนไลน์การเงินการบัญชีนะเจ้า เปิ้นก็จะมาให้ความสนับสนุนเขาตรงนี้นะเจ้าเนาะ พัฒนาสินค้าตัวใหม่ก็มีโคมไฟนะเจ้าเนาะตะกร้าทรงกลมทรงเหลี่ยมทรงสี่เหลี่ยมอย่างเนี้ยเจ้าเพิ่มขึ้นมานะเจ้าเนาะ แต่ก่อนแม่เขาก็ทำบัญชีตามภาษาของกลุ่มแม่เนาะที่ว่าวันนี้เขาขายได้เท่าใดอย่างได้เท่าใดนะเจ้า ตั้งแต่นักศึกษาเข้ามาเนี่ย ก็มาคิดต้นทุนอย่างให้เขาการทำบัญชีก็เป็นมาตรฐานขึ้นจัดนักเจ้า ขายดีขึ้นก็เพราะว่าเนี่ยนักศึกษาเนี่ยเปิดมาเพิ่ม เฟซบุ๊ก อย่างให้แม่นะของแม่แต่ก่อนๆนี่แม่ก็มีแต่มันบ่เป็นหลักฐานที่แน่ชัดพอดีละอ่อนมันเข้ามาจ่วย ก็เลยได้ขายดีขึ้นแต่ก่อนๆมาเนี่ยเขาบอกเคยขายต่างจังหวัด ขายแค่ในจังหวัดเนาะ บัดนี้ส่งไปถึงอีสานเจ้าเพิ่นก็ถามเพิ่นว่า ได้ เบอร์โทรมาจากไหนเพิ่นก็บอกว่าใน เฟซบุ๊ก ในไลน์ของเขาเนี่ยเจ้าเพิ่นก็สั่งมาหลายแห่งนะเจ้าต่างจังหวัดนะเจ้าเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ เจ้าของร้านหอมรันจวนเชียงรายค่ะ เพราะว่าสินค้าของปลาสักไก่นะคะ คุณภาพเขาจะเก็บผลงานได้ดีค่ะ ตอกที่ใช้สามารถไม่ต้องเอาไปพ่นสีหรือว่าทำอะไรก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ แล้วผลงานที่ทำก็คือเป็นตอกเส้นเดียวนะคะ แล้วมาจัดมันก็จะไม่มีรอยต่อเวลาเป็น product ขึ้นมามันก็จะทำให้ ดูสวยงามค่ะ
แต่ก่อนๆมาเนี่ยเนาะเมื่อโครงการนี่บ่เข้านะเจ้าเขาก็ได้แค่ประมาณบ่ถึงหมื่นแค่ได้ เจ็ดแปดพันบาท ตั้งแต่นักศึกษากับโครงการยุวพักกับอาจารย์เข้ามาแนะนำแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่หลายๆตัวเนี่ยเจ้าเขาก็ขายของเนี่ยได้เดือนละเกือบสองหมื่นนะเจ้าหมื่นแปดสองหมื่นอย่างเนี้ยเจ้าต่อเดือนเจ้า แม่ก็ขอขอบคุณนะเจ้าเนาะโครงการของออมสินนี่นะเจ้าโครงการของยุวพัฒน์ที่เข้ามาช่วยเหลือกลุ่มเฮากลุ่มเฮาได้รับความรู้หลายอย่างเช่นการทำเฟซบุ๊กบัญชีและขายของได้เอ็ดบุญเอ็ดมินก่อนนี่แม่ฮู้จัก ประเดี๋ยวอีแม่ก็เริ่มฮู้จักมาแล้วเจ้า ตั้งในตำบลเฮาเนี่ย ก็มีวิสาหกิจชุมชนที่นี่ที่ที่หนึ่งที่ว่าที่เข้าเอาของเฮาไปฮับ ดูแล สนับสนุนนะเจ้าเนาะเจ้าก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเจ้าขอบคุณเจ้า